ยูกันดาชี้โอกาสทองแก่นักลงทุนไทย เปิด 4 อุตสาหกรรมเด่น พร้อมสิทธิประโยชน์ด้านการค้า สถานเอกอัครราชทูตยูกันดาประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งมีเขตอาณาเขตครอบคลุม ราชอาณาจักรไทยจัดงาน The Pearl of Africa Uganda Business Forum and Expo 2025 Thailand Chapter เพื่อแนะนำยูกันดาในฐานะจุดหมายการลงทุนแห่งใหม่ที่มีศักยภาพสูงในทวีปแอฟริกาสำหรับนักลงทุนไทย โดยมุ่งส่งเสริมความร่วมมือใน 4 กลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญ ได้แก่การท่องเที่ยวและบริการ เกษตรและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม และอุตสาหกรรมแร่ธาตุ พลังงาน น้ำมัน และก๊าซ นอกจากนี้ยูกันดายังมอบสิทธิประโยชน์การลงทุนครบวงจรสำหรับนักลงทุนไทย อาทิ เขตเศรษฐกิจเสรี หนังสือรับรองการลงทุน การยกเว้นภาษี การยกเว้นอากรนำเข้า การรับประกันการโอนผลกำไรกลับประเทศและศูนย์บริการนักลงทุนแบบครบวงจรเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยตอกย้ำศักยภาพของยูกันดาในฐานะประตูสู่ตลาดผู้บริโภคกว่า 500 ล้านคน ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก และกลุ่มประเทศ COMESA ภายใต้วิสัยทัศน์ความมั่งคั่งร่วมกันอย่างยั่งยืน
Like I mentioned in the opening remarks, we have so many business opportunities, and the opportunities are various in the agro industry, especially in value addition. We welcome investors to add value to our various agricultural products into finished goods. We also have opportunities in mining. There are various minerals within the country, and would also welcome partners to come and invest in minerals, in mining, but also add value to the same minerals. Uganda is also carrying out real estate development and infrastructure. We have the standard gauge railway, where we invite partnerships in improving the infrastructure. Also in tourism is also an opportunity for you to come and invest in upcountry lodges, hotels. The country is politically very stable.
And the people are very friendly. A combination of all those opportunities gives you a chance to come and invest in Uganda. The weather is very, very friendly, and like the officers have told you, there's free repatriation of your profits. There is a free entry, free exit of your business adventures. So you're welcome. Thank you.
Thank you very much. เมื่อสักครู่นะคะท่านแตะไปถึงเรื่องของคำถาม เมื่อสักครู่เราพูดไปถึงเรื่องของอุตสาหกรรมหลักนะคะที่น่าสนใจแล้วก็โอกาสทางธุรกิจนะคะท่านก็เล่าไปถึงเรื่องของการเกษตร แล้วก็การแปรรูปต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มองว่าจริงๆแล้วถ้าได้เทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มนะคะก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะท่านแตะไปเรื่องเหมืองแร่นะคะที่ตอนนี้มองหาพันธมิตรในการร่วมกันพัฒนาโดยเฉพาะยิ่งการเพิ่มมูลค่า ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยค่ะท่านเล่าถึงเรื่องของ real estate นะคะแล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะที่ยังเปิดรับการลงทุน แล้วก็ที่สำคัญอันสุดท้ายท่านแตะไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวงานบริการต่างๆเนี่ยท่านบอกว่าเป็นอีกตลาดที่โตเร็วนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการลงทุนจะเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นทัวร์ต่างๆเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่จริงๆที่ท่านถามมาครับ ผมมองว่าตอนนี้ ทางกระทรวงการต่างประเทศมีโปรแกรมเยอะมากเลยครับที่จะ support มาเยอะแยะไปหมดเลย ทางจุฬาอาจจะมาสอบถามทาง กระทรวงต่างประเทศได้เลยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราก็ work together closely กับทางกระทรวงเหมือนกันนะครับ ว่า เราจะมีในเรื่องของ supporting เรื่องของโปรแกรมที่จะไปเผยแพร่หรืออะไร ในตลาดแอฟริกาเนี่ย ผมมองว่าทางจุฬาหรืออะไรเนี่ย ติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศได้เลยครับ